การสวนหัวใจหรือการฉีดสีดูหลอดเลือดหัวใจ การสวนหัวใจคือการฉีดสารทึบรังสีเพื่อดูช่องทางเดินของหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจ ช่วยให้แพทย์สามารถประเมิน การตีบตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจ การทำงานของลิ้นหัวใจ อีกทั้งยังสามารถวัดความดันภายในหัวใจและส่วนต่างๆของหัวใจได้อีกด้วยค่ะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เราถึงต้องสวนหัวใจกัน ท่านต้องสวนหัวใจเมื่อมีข้อบ่งชี้ดังนี้ค่ะ เมื่อแพทย์วินิจฉัยว่าท่านมีหลอดเลือดหัวใจตีบรุนแรง เมื่อแพทย์วินิจฉัยว่าท่านมีลิ้นหัวใจหรือกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ เมื่อแพทย์ต้องการตรวจหาบริเวณที่อาจมีรอยโรคหรือหลอดเลือดหัวใจตีบ และเมื่อต้องการเตรียมผ่าตัดหัวใจค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะต้องเตรียมตัวเพื่อสวนหัวใจอย่างไรบ้าง ท่านจะต้องงดอาหารและเครื่องดื่มก่อนการตรวจ หก ชั่วโมง และอาจจะต้องงดยาบางชนิดก่อนการตรวจ โปรดปรึกษาแพทย์เรื่องการงดยานะคะ ท่านควรมาถึงศูนย์หัวใจก่อนเวลาทำการสวนหัวใจประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง แล้วแต่คำแนะนำของแพทย์ค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนรับการสวนหัวใจ เจ้าหน้าที่จะให้ท่านเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดของโรงพยาบาล โดยต้องถอดเครื่องประดับต่างๆออกให้หมด หรือหากมาคนเดียว ท่านสามารถฝากไว้กับเจ้าหน้าที่ และมารับคืนก่อนกลับได้ค่ะ คราวนี้ก็มาถึงเวลาสวนหัวใจกันแล้วล่ะค่ะ พยาบาลจะทำความสะอาดบริเวณที่จะใส่สายสวน คือบริเวณที่ข้อมือหรือขาหนีบ แล้วแต่แพทย์จะพิจารณา ท่านจะมีสายน้ำเกลือเส้นเล็กที่แขน และต้องติดขั้วสื่อไฟฟ้าหรืออิเล็กโทรดที่หน้าอกและขาด้วยค่ะ หลังจากการฉีดยาชาเฉพาะที่ที่ข้อมือหรือขาหนีบแล้ว แพทย์จะใส่สายสวนขนาดเล็กเข้าไปในหลอดเลือดบริเวณดังกล่าว สายสวนนี้มีลักษณะเป็นท่ออ่อน ขนาดประมาณไส้ปากกาลูกลื่น มีหัวเป็นเข็มค่ะ สายสวนจะผ่านหลอดเลือดเข้าไปถึงหัวใจ จากนั้นแพทย์จะฉีดสารทึบรังสีเข้าไปตามหลอดเลือดหัวใจ แล้วใช้เครื่องเอ็กซเรย์ถ่ายภาพหลอดเลือดเป็นชุดอย่างรวดเร็ว ภาพที่ได้จะแสดงให้เห็นช่องทางการไหลของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจได้อย่างละเอียดค่ะ เมื่อจบกระบวนการแล้ว สายสวนจะถูกดึงออก และมีการกดห้ามเลือดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที พยาบาลจะปิดพลาสเตอร์ ณ บริเวณจุดที่ใส่สายสวน ทิ้งไว้ประมาณ หก ชั่วโมง เลือดจะหยุดเองค่ะ ขั้นตอนการสวนหัวใจนี้ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ หลังการสวนหัวใจเราควรปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง เมื่อสวนหัวใจเสร็จแล้ว ท่านต้องพักในห้องพักผู้ป่วย เพื่อเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด โดยท่านต้องนอนในท่าราบประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดออก แพทย์อาจอนุญาตให้ท่านกลับบ้านได้ภายในวันเดียวกันนั้น หรืออาจให้พักต่อ หนึ่งถึงสอง วัน ขึ้นอยู่กับอาการของท่านค่ะ ท่านควรดื่มน้ำมากๆ เพื่อช่วยขับสีที่ฉีดเข้าไปออกจากร่างกาย ทีมผู้ดูแลจะเป็นผู้ให้คำตอบว่าท่านสามารถอาบน้ำได้หรือไม่ และจะสามารถกลับไปทำงานหรือปฏิบัติกิจวัตรปกติได้เมื่อใด ท่านอาจจะรู้สึกเจ็บหรือมีอาการฟกช้ำ นูน บริเวณแผลที่ใส่สายสวน แต่อาการจะเป็นอยู่แค่ช่วงระยะหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ แม้จะกลับบ้านได้แล้ว แต่ก็ควรปฏิบัติตนอย่างระมัดระวังนะคะ ท่านต้องดูแลแผลบริเวณรอยเข็มแทงให้แห้งและสะอาดเสมอ จนกว่าแผลจะหายสนิท ถ้ามีอาการบวม แดง และปวดมาก ควรแจ้งให้แพทย์ทราบ หากมีเลือดออก ให้กดเหนือรอยเข็มอย่างน้อย สิบ นาที ถ้าเลือดยังไม่หยุด ให้รีบมาพบแพทย์ทันทีนะคะ ควรรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรรับประทานยาอื่นๆเอง โดยไม่ปรึกษาแพทย์ค่ะ หลังออกจากโรงพยาบาลหนึ่งสัปดาห์ เมื่อแผลและอาการต่างๆดีขึ้นแล้ว ท่านสามารถกลับไปทำกิจกรรมตามปกติได้ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป ลดกิจกรรมที่จะทำให้เกิดความเครียด หากไม่แน่ใจควรปรึกษาแพทย์นะคะ ท่านต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องใช้กำลัง ใช้แรงในการดึง ผลักดัน หรือยกขึ้น ซึ่งจะทำให้หัวใจทำงานหนัก หลีกเลี่ยงการนั่งงอเข่า ซึ่งจะทำให้แผลหายช้า ท่านอาจขับรถเกียร์อัตโนมัติได้ ทั้งนี้ต้องอยู่ในคำแนะนำของแพทย์ ส่วนการมีเพศสัมพันธ์นั้น ควรคอยอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะคะ ท่านจะต้องแจ้งให้แพทย์ทราบ หรือเรียกรถพยาบาลทันที หากมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อเกิดรอยช้ำบวมขึ้นใหม่ในบริเวณแผลที่ใส่สายสวน หรือมีเลือดออกจากแผล แผลแดง มีน้ำเหลือง หรือมีไข้ ซึ่งอาจแสดงว่ามีการติดเชื้อ เมื่อมีอาการมึนงง สับสน หรือรู้สึกจะเป็นลม เมื่อรู้สึกหัวใจเต้นเร็ว เมื่อเจ็บหน้าอกหรือหายใจติดขัด ซึ่งไม่ทุเลาแม้พักแล้ว เมื่อมีอาการเกร็ง แน่นหน้าอกทันทีโดยไม่ทุเลา แม้จะพักหรือใช้ยาขยายหลอดเลือดแล้ว หากท่านมีอาการข้างเคียงหลังการรักษา หรือมีคำถามข้อสงสัยใดๆ กรุณาสอบถามจากเจ้าหน้าที่ของศูนย์หัวใจ หรือโทร call center ศูนย์ สอง หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ